ถวายบังคมพระยาพระองค์ท่าน
เจริญสุขด้วย ท่านธนุรหัสได้สอนและจัก
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่าอย่างไงวะ
ในความคิดของก้าของฉันสรจักรแล้วก็ ทำไมพระองค์ท่าน ไม่ยกกองทัพ เข้าสู่เมืองเหมราช เพราะว่าเก้าของฉัน มีความคิดเห็นว่า บ้านเมืองมันอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหาร มันก็อุดมสมบูรณ์พระองค์ยกกองทัพไปเลยดีกว่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ แผ่นดินเขมราช ไม่ได้จะเข้าถึงตัวเมืองได้ง่ายๆก่อนที่จะยกทัพเข้าไป ต้องผ่านเมืองด่านซะก่อน ขุนด่านวีระเดชเป็นผู้ปกครองด่านนั้นอยู่ ที่สำคัญที่สุดขุนด่านวีระเดชหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า กระหม่อมฉันรู้ดี เพราะว่ากระหม่อมฉันกับขุนด่านวีระเดชเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันเมื่อครั้งเก่า ศึกครั้งนี้ กระหม่อมฉันอยากรับอาสา ไปเจรจาศึก แล้วชักนำขุนด่านวีระเดชให้มาเป็นพวกเราไม่ยามที่ขุนด่านวีระเดชเป็นพวกเราแล้ว แผ่นดินทุกหัวมุมเมือง พระองค์ก็ยกกองทัพเข้าไปตีได้โดยง่ายนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าแน่ใจเช่นนั้นเหรอธนุรหัส
เฮ้ย ไอ้ธนุรหัส มึงพูดอย่างเงี้ย มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะทำได้ขอเดชะพระองค์ท่านฟังเก้าฉันดีกว่า เราจะไปเกลี้ยกล่อมมันทำไมล่ะเราก็ยกกองทัพไปเลยมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียว
พระองค์ ขุนด่านวีระเดชหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า ทุกหัวมุมเมืองย่อมรู้จักดี ไม่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ใด ไม่สามารถระคายผิวหนังได้ ยกกองทัพไป มีทหารไปเท่าไหร่ก็มาหากันล้มตายซะมากกว่าเชื่อกระหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
เก้าหม่อมฉันเห็นด้วยกับธนุรหัสนะพี่องค์ท่าน
เอาเถอะ ธนุรหัส ถ้าเจ้ามั่นใจเช่นนั้น เราก็จะให้โอกาสเจ้าได้ลองอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีเหตุผลใด ที่กูจะไร้อารยะ ยังไงซะก็ต้องยกกองทัพไปบดขยี้มันอยู่แล้ว กูจะให้โอกาสมึง ไปเกลี้ยกล่อมให้ขุนด่านวีระเดชซะก่อน ฝากความหวังนี้ไว้ที่มึงด้วยธนุรหัส ขอให้มึงโชคดี
อย่าห่วงเลยกระหม่อมฉันจะนำข่าวดีกลับมาให้พระองค์เอง น้องคำนับรับอาสา รับอาสา ราชาพันไปเกลี้ยกล่อม นำขุนด่าน เข้าแผ่นดิน รอกระหม่อมฉันได้เลย
เนี่ยครับ วันนี้นะ ถือเป็นวันดีวันหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
เป็นวันเกิดของลูกชายเราทั้งสอง โดน
จ้าพี่
พี่มีสิ่งหนึ่งนะ ที่อยากจะให้ลูก ได้ติดตัวไว้
ขอบคุณครับสำหรับรางวัล
อะไรเหรอจ้า
สิ่งนั้นก็คือสร้อย เป็นของขวัญ แทนตัวพี่ เปรียบเสมือนลูก อยู่ใกล้พี่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว โดนจะปลูกฝังให้ลูก จงจดจำไว้ ว่าพี่ขุนด่านเป็นพ่อ และเป็นผู้ให้สร้อยเส้นนี้กับลูก
สร้อยพระทั้งสองเส้นนี้ จะให้ลูกดูแลเป็นอย่างดีเลยจ้า
ขอบใจมากนะ ว่าแต่ว่าเธอ น้องพี่นะ
ครับท่านพี่
พี่ก็มีลูกมาตั้งสองคนแล้ว เองเมื่อไหร่จะมีบ้างเหรอ
โอ้โห
นั่นนะสิ
พูดถึงเรื่องลูกตอนนี้สนใจเรื่องงานมากกว่าครับพี่ ยังยุ่งการงานอยู่ครับพี่
สนใจงาน โอ้
ส่วนพี่อะนะ ไม่ละจ้า
เลี้ยงหลานดีกว่า
ไม่อยากจะมีครอบครัวบ้างเหรอจ้า
ไม่ต้องห่วงนะ ไม่หรอกจ้ะเห็นน้องมีความสุขพี่ก็ยินดีด้วยนะ
เมื่อไหร่จะเอาแม่มึง
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ที่ดูแลฉันแล้วก็ดูแลลูก
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
มาเลยครับทางด้านขุนพลธนุรหัสครับ
เฮ้ย
อยู่เฉยๆเลย
มึงเป็นใครเนี่ย
มึงมาเป็นใคร มึงรู้ไหมเนี่ยวันนี้เขาจัดงานวันเกิดกันเนี่ยฮะ
อ้าวกูก็มาหาเพื่อนกูไง
ใครเพื่อนมึง
ขุนด่านวีระเดช
มึงอย่ามาอ้างมั่วเลย
อ้าว
มึงบอกรู้จักพ่อคุณด้านวีระเดชเหรอ
กูเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
กูไม่เชื่อ ขนาดมึงมาเนี่ยอบลยังไม่รู้จักมึงเลย โอ้โหแล้วบอกพ่อคุณด้านรู้จักมึง
เดี๋ยวก่อนกูงงมากเลยกับรปภเนี่ย
ทำไม
ตอนไอ้แชมป์มา
ทำไม
แชมป์ขับรถมาเขาถามว่านี่ใครเนี่ยใช่เอสเปล่าแชมป์บอกว่านี่เรื่องจริงนะแชมป์บอกว่าไม่ใช่ผมแชมป์ถ้าแชมป์ไปที่อื่นถ้าเอสเข้าได้ ผมก็ขับมาถึงเปิดกระจกผมจำผมไม่ได้ เอสทำไม โอ้โห งงเลย จะหนาวนะเว้ยเฮ้ย
เออ
ทำไมบ้านมึงขายน้ำแข็งอ่ะ เดี๋ยวซ่อมแอร์
ไม่ใช่
ทำไม
กูธนุรหัสเพื่อนของขุนด่านวีระเดช
ไม่รู้จัก
มึงก็ไปบอกขุนด่านวีระเดชสิวะ
งั้นมึงรออยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวก็
แหมดวงกูตกชัดๆจะปีนี้
พอคุณด่านครับ
ว่าไง
นี่ เมื่อกี้เนี่ยผมเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน มีไอ้หนุ่มแปลกหน้ามาจากไหนไม่รู้มันบอกรู้จักกับพ่อคุณด่านวีระเดชครับ
มีคนรู้จักฉันมา
ใช่
ใครเนาะ
ใครก็ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันชื่ออะไรไอ้ธนูรหัสนะพ่อคุณด่าน
ธนุรหัส
ครับผม
ธนุรหัสเดินทางมาถึงนี่เชียว ถ้าอย่างนั้น รีบไปเชิญตัวเขาเข้ามาไป
ไปเชิญเขาเข้ามา
เฮ้ยเร็วเว้ยร้อนเว้ย
อ๋อ เฮ้ย
แสดงว่าไม่ใช่ของที่นี่ใช่ไหม
ไปได้แล้ว
ยังไง
ธนุรหัส
อปกลให้มึงเข้าได้แล้วไป
เพื่อนสนิทพี่ สงสัยวันนี้จะมาอวยพรวันเกิดให้ลูกเราทั้งสองคน
อ้าว คุณดาวิรเดชโอ้โห
ธนุรหัส
เออ
โอ้เดี๋ยวก่อน
ไงเพื่อน
ไปมายังไงเนี่ยฮะ
ก็
มาถึงที่นี่ได้แล้วตามหาฉันถูกเลยยังไง
อ้าว
รู้หรือว่าฉันอยู่ที่นี่นะ
ก็รู้สิไม่รู้จะมาถูกได้ไงคุณดาวิรเดชเฮ้ยโอ้โหเพื่อน นี่ใครเนี่ย
อ้าว นี่นวล
นวล
เมียฉัน
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้วไม่ว่านะ
ทำไมอ่ะ
ฉันมีลูกตั้งสองคน
มีลูกด้วย เออโอ้โหไหนไหนลูกเพื่อนเราอยากเห็นเหลือเกิน
นี่ไง
ไหนไหนขออุ้มสักครั้งได้ไหม เออ ไหนไหนไหนมาดูสิ โอ้โห
ว่าแต่
หน้าตาหล่อเหลา เอ๊ะ เพื่อน พระองค์นี้เพื่อนยังเก็บรักษาเอาไว้อีกเหรอ
ถูกต้อง
นี่ตั้งแต่เราอยู่ร่วมสำนักเดียวกันมาก่อนเออ
ฉันตั้งใจว่า จะเก็บไว้ให้ลูกไง
อ่ะไหนไหนมาแล้ว
ว่าแต่เพื่อนเธอ ธนุรหัส เจ้าเดินทางมาหาข้าถึงที่นี่ มีธุระอะไรหรือเปล่า
ที่เข้ามาวันนี้เนี่ย ข้าจะบอกเองตรงๆเลยเพื่อน ข้าน่ะไปได้ดิบได้ดีสบาย อยู่ที่แผ่นดินของ กาลาลา และเพื่อนอยู่ที่นี่เนี่ย รู้สึกเป็นห่วงเพื่อน เลยตั้งใจที่จะมาชวนเพื่อน เดินทางไปรับใช้ยังแผ่นดินของเรา อยู่ที่นี่เพื่อนก็เป็นเพียงแค่นายด่าน ลองคิดดูให้ดี
เดี๋ยว เพื่อนพูดอะไร ใช่ ฉันคนด่านวิระเดชอยู่ที่นี่เป็นแค่นายด่าน แต่ถ้าจะมา เพื่อให้ฉันไปสวามิภักดิ์ ต่อเจ้านายของเพื่อนเรา ฉันไปไม่ได้
เพื่อน
ฉันทนไม่ได้
เฮ้ย
ที่ฉันจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายหรือว่าสุนัขสองราย
เพื่อนมาใครเพื่อน
ถ้าเองพูดอย่างนี้ นู่นประตูและบันได ไปจากบ้านเขา
คุณดาเวเดช ที่เข้ามาที่นี่ ตั้งใจจะมาชวนเพื่อนไปสบาย กรวัต วางแผนการใหญ่ จะยกกองทัพมาเหยียบแผ่นดินนี้
ข้าบอกให้เจ้าไป
มันผิดตรงที่เอง เพื่อนไปอยู่กับเรา ถ้าไม่มีเพื่อนสักคนแผ่นดินนี้ อง ท่านกรวัตจะได้เหยียบได้โดยง่ายไปอยู่กับเราอยากได้อะไรขอเดี๋ยวข้าจะยกให้
เฮ้ย
ไม่ไปอยู่กับเราลูกเมียจะสบาย
ขุนด่านวีระเดชไม่พอใจครับ
ใจเย็นๆก่อน
เตะปากขุนพลธนุรหัสซึ่งเป็นเพื่อนกันซะแล้วครับเอาแล้วครับ
เฮ้ย
ขอฝากไว้ด้วย ธนุรหัสฐานะที่ขัดใจกู
ไอ้ขุนด่าน
กูขอบอกให้มึงรู้ เมื่อก่อนที่กู จะไล่ มึงน่ะชื่อ ธนุรหัส
ทำไมวะ
มึงชอบถนัดทุรชน
กูมาบอกมึง
จงรีบออกไป ให้พ้น กูไม่ใช่คน ง่ายๆขอฝากปากแผล ไว้ที่ปาก ให้มึงไปฝากเจ้านายไป
ไอ้ขุนด่าน เฮ้ย มึงคิดผิดแล้ว ไอ้ขุนด่านวิระเดชมึงปฏิเสธความหวัง มึงกับกู แยกทาง กันเป็นครั้งสุดท้ายมึงว่าแถมแลมเหน็บ ฟังแล้วมันเจ็บถึงกระดูก มิตรภาพที่กู ปลูกมึงยังดูถูกว่าลาย ได้รับของฝากปากแตก แล้วยังต้องแบกความอาย ไอ้ขุนด่าน มึงกับกูขาดกัน
ครับ ย้อนกลับมาทางด้านของอรวัต
เฮ้ย มึงว่าไอ้ธนุรหัสนี่ มันจะทำสำเร็จไหมวะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ถ้าเป็นความคิดของเกล้าของฉันยังไงธนุรหัสเนี่ยทำไม่สำเร็จแน่นอน เรายกกองทัพไปก็จบเรื่องนะพี่ค่ะพระองค์
ยังไงซะ
มาแล้วครับ
มันก็เป็นที่พึ่งทางเดียวของเราตอนนี้
ทางด้านขุนพลธนุรหัส
มันอดเชื่อไม่ได้ เฮ้ย มาแล้วพระยาพระองค์ท่าน
เฮ้ย ไอ้ธนุรหัส
พระเจ้าค่ะ
นี่มึงมาขึ้นเฝ้ากู ทำไมต้องก้มหน้าก้มตาอย่างนี้ด้วยเป็นอะไรวะ
กระหม่อมฉัน ไปเกลี้ยกล่อมขุนด่านวิระเดช แต่ขุนด่านวิระเดชไม่ยอม เตะปากกระหม่อมฉันกลับมาฝากพระองค์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยลูกเตะปาก
มันเตะปากกูปากมาอย่างนั้นเลย
นี่ครับ
ไอ้ธนุรหัส
โดนแล้วโดนอีกครับท่านผู้ชมที่รัก
มึงนี่มันขี้โม้จริงๆถูกเตะปากมาเว้ย
หุบปากนะ
กูแค้นหัวอกจนแท ระอุไปเสียไอ้ธนุรหัส
มันใจแข็งไว้เจ้าค่ะพระองค์
อวดมีความสามารถแต่ความฉลาดไม่มี อวดใช้ลิ้น ดิ้นรน ไปให้คน ลบหลู่ มึงแบกหน้า ไปหาศัตรูจนทำให้กู ปัดตี อวดใช้ลิ้นปิ้นลูกกระเดือกโหนี่มึงมันเสือกลองดี
พระองค์
ทำไม่ได้ ยังจะมีหน้ากลับมาหากูอีกอย่างนั้นเลย
ขุนดาวเดชมันใจแข็ง
องค์เจ้าชายวรอย่าเชื่อมันไม่ค่ะ
ใจแข็งได้ใช่ไหมดีถ้าหากเช่นนั้นแล้วก็ มึงจงจัดเตรียมกองทัพวันนี้กูจะยกทัพ เหยียบเข้าสู่กรุงเหวนาตัดหัวให้คุณได้ไว้เลยเดชมาแก้แค้นครั้งนี้ได้เอาได้
อยู่กับพ่อขุนด่านวีระเดช นี่เพื่อนก็รู้ดีพ่อขุนด่านวีระเดชน่ะ ชื่อเสียงเกรียงไกรเรื่องหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า
แน่พูดอย่างเงี้ยเนี่ยจะโม้ว่าตัวเองเนี่ยได้พระมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
ปะโท แน่
ทำไม
วันเกิดพ่อขุนด่านเมื่อปีที่แล้วไง
อย่าว่าแต่แกได้เลยฉันก็ได้เหมือนกัน
นี่
นี่พระอะไรพระมหาอุดรุ่นแรกและก็รุ่นสุดท้ายด้วย
นี่พี่
ทำไม
โอ้โหแกทั้งสองคนนี่คล้องพระเต็มคอเลย
ทำไม
โดยเฉพาะพี่เนี่ยฉันขอสักองค์ได้ไหมเนี่ย
ปะโทไม่ได้หรอก อันนี้จะเก็บไว้
อะไรพี่ โอ้พี่ทั้งสองคนนี่พระตั้งเยอะตั้งแยะแบ่งให้น้องๆบ้างก็ได้จะได้เป็นเครื่องรางของขลังนะพี่นะ
ข้าศึกมาเดี๋ยวพี่เนี่ยตั้งไว้เอง
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
นี่คือกองทัพจากองค์การวัตจะขอผ่านเมืองเข้าหน้าด่านไปหาไอ้คุณดานวิรเดชมันอยู่ไหนวะ
จะผ่านเมืองหน้าด่านอย่างนั้นเหรอ
อ้าว
เออ
นี่เพื่อนไม่ต้องเลย เดี๋ยวดูพระมา
ไม่ได้ห่วงพระเต็มคอนี้ยังไงก็ต้องเหนียว
เฮ้ย เลยครับไม่เข้าครับโอ้
พี่
เฮ้ยเหนียวไม่จริงนี่วะมาไปก็ได้
โอ้ เห็นบอกโอ้โหเลยวะ
นี่ไอ้ทะเล
เวรกรรม
มึงเห็นเพื่อนหรือเปล่าทำไมวะเมื่อกี้โดนฟันไงอันนั้นน่ะของปลอมเนี่ยของจริง มากูอยากจะรู้ไอ้เหนียวแค่ไหนวะ
นี่อันนี้ต้องเหนียวนี่พระใจยาว
อ้า วเฮ้ย นี่ไม่สะทกสะท้าน
เป็นยังไง ไม่เข้าไหม ไม่เข้าเหรอไม่มีที่จะเหลือให้ฟันนะดิ เลือดไหลเป็นโลหิต
พี่
เฮ้ยจัดการ
ไปด้วยกันเข้ามา
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
นี่เสือตาเล่นมุก
พี่
มาแล้วครับตอนนี้ ปรวัตร กับขุนพลธนุรหัส หลังจากถูกขุนด่านเตะปากมาแล้ว
อ้าว มาแล้วครับทางด้านของขุนด่าน หลังจากที่ผิดใจกับขุนพลธนุรหัส ครับ
พี่รู้ไหม ว่านวลจันทร์นั้นไม่สบายใจเลยกลัวจะเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น
นวล อย่าคิดมากเลยนะ ทุกอย่างไม่เกิดขึ้น พี่เชื่อว่า ธนุรหัส มันก็คง ที่จะไม่ฝังใจแค้นอะไรพี่มากพี่พูดเรื่องจริง ใช่พี่สวามิภักดิ์
มาแล้วครับ
บอกให้กษัตริย์เหมวัดได้ยังไง
ฉันเข้าใจพี่แต่วันนั้นพี่ก็ท้อใจเลยสักหน่อยไม่มีปัญหา
พ่อคุณด่านตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้เมืองเหมวัดยกกองทัพมาตีเมืองเหมราชแตกแล้ว
พี่วิระเดช ระวังตัวนะ นวลจันทร์
ไม่ต้องกลัว นวล พี่จะปกป้องเจ้ากับลูกทั้งสองเอง
ไม่ต้องเป็นห่วงดูแลหลาน
เอาเฮ้
เรื่องมาแล้ว
เอาเฮ้ ศึกสงครามสองแผ่นดิน เหมวัดกับเหมราช
แม่ทัพที่มายืนขวางหน้าเรา ท่านหรือเปล่าที่ชื่อว่าขุนด่านวีระเดชอะ
ข้าเองคุณนามประเดช
พระองค์ทรงทันไอคนนี้แหละที่มันเตะปากหม่อมฉันน่ะ
ไอคนนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนั้นเราก็แก้แค้น
โอ้ไปฉันจัดการเอง เฮ้ยไอ้ขุนด่านวีระเดชวันนี้กู จะต้องรู้ให้ได้ว่ามึงเนี่ย จะหนังเหนียวจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เอา เฮ้ เหตุการณ์เป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง จบการแสดงกันไปเรื่อยเลยครับ
จะทำยังไงล่ะพี่ ดูสิ
เอาเฮ้
จะทำยังไงกันดีล่ะจ๊ะพี่
ไอ้ขุนด่านนี่นะ ไอ้มันหนีรอด
มึงด่ากูไว้เยอะนะ
อ้าวเฮ้
แทงขนาดนี้เลยเนี่ย นี่กูสู้มึงไม่ได้เหรอ
นี่ครับ
โชว์มันหนังเหนียว ไอ้ธนุรหัส
ไม่ละคายผิวหนังครับ
เหนียวมากใช่ไหมเดี๋ยวก็ไม่เข้าจะแทงมึง
นี่ครับ นี่ครับฟันไม่เข้าครับต้องแทง
เฮ้ย
โอ้โหฟันไม่เข้าเว้ย
เสียใจ กูมีตะกรุดด้วย
ตะกรุดอะไรวะ
อยากรู้หรือเปล่า
ยัง
มึงต้องเอาอะไรมาพันกูสักหน่อย
งั้นมึงมีตะกรุดใช่ไหม
เออ
ทอง
เจอประหลัดขีกกูแน่
อ้าว
เฮ้ยลงมาเลย
นี่ครับ ตอนนี้ ขุนด่านวีระเดชไม่ผิดอะไรกับน้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟครับ ฉันใดก็ฉันนั้น อ้าวเฮ้ ด้วยความเป็นห่วงครับ อ้าวเฮ้
หยุดอยู่เฉยๆไม่ต้องเดินต่อ
เอาละครับตอนนี้มาพบลิเกครัวเดียวแล้วครับ
อันนี้เล่นมากโหดเลยนี่แม่นาง บอกไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือทารกเราก็ฆ่าหมด เฮ้ย หรือจะปล่อยให้ยายคนนี้รอดไปดีเพราะอีกไม่นานก็ต้องแก่ตายไป
ปากดีนะมึง ทะเลาะอยากกินกระบาล กูอยากจะรู้
อะไร
ถ้าไม่มีกูสักคนนึงอ่ะมึงจะขอตังค์ใคร
ไม่ ปากดีฆ่าเลย
เอาละท่านผู้ชมครับ ส่วนทางด้านคุณธนุรหัสผ่านมาทางด้านนี้
เบาก่อน
ได้ยินเสียงเด็กร้อง
ลูกไอ้ขุนดาบเดชนี่หว่า ลูกศัตรู มองชัดๆเด็กผู้ชายเป็นลูกของฝ่ายศัตรู ไม่อยากจะคิด อุ้มชู มันลูกศัตรู ตัวกัน วันนี้ ผมขอ ยอมบาป จะขอยกดาบประเดียง ไอ้หนู เอาหูสีกูด้วยไป
คุณพลธนุราชได้ยินเสียงเด็กร้องจึงได้หยุดยั้งการรวมดาบ
เหมือนเด็กมันวอน ให้เราเลี้ยงมันส่งเสียง ร้องลั่น ผมยกดาบ หมายจะฆ่า แต่ก็ ไม่กล้า จะฟัน
นี่ครับ เด็กเล็กๆแบบนี้ เขาไม่เคยพบครับเคยพบแต่เด็กนักศึกษา
ไอ้หนู ลุงคงฆ่าเองไม่ได้แล้วเดี๋ยวลุงจะไปฆ่าตาป๊อกแทนแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับ รางวัลน้ำเปล่า
ไอเด็กคนนี้ เป็นสายเลือดของไอ้ขุนดาวเดช แต่อย่างน้อย ไอ้ขุนดาวเดชมันก็เป็นคนดี มันเคยเป็นเพื่อนเรา เราจะฆ่ามัน เด็กมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร ไอ้หนู ข้าจะไม่ฆ่าเองหรอก ไปอยู่แผ่นดินตะวันกับข้า เป็นคนเลี้ยงเอง
และแล้วคุณพลธนูรหัสก็เก็บสายเลือดของคุณด่านวีระเดชเอาไปเลี้ยงส่วนทางด้านผู้เป็นแม่นะครับ ได้พาลูกหลบหนีกันมาคนละทิศละทางก็มาเจอกัน
เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า นี่ฉันไม่รู้เลยว่าพี่วิรเดชจะเป็นยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิ ตรงนี้มันฉุกละหุก
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วเราพักกันอยู่ที่นี่ก่อนนะ
มันคงจะไม่เห็นเรา นวลลูกร้องบ้างหรือเปล่า
ลูกฉันร้องจ้ะพี่สงสัยจะหิวนมแล้วเจ้าหนูละจ้า
หลานของพี่ไม่ร้องเลยสงสัยจะตกใจ ตรงนี้เหมาะแล้วอุ้มลูกให้กินนมสักหน่อยแล้วค่อยหนีตายกันต่อนะจ๊ะ
จ้ะพี่
และแล้วทั้งสองก็ต้องตกใจ ครับ ด้วยความกลัวตายครับหนี ไม่รู้ว่าลูกเต้าตกอยู่ที่ไหนครับ
พี่ขอโทษ อยู่ไหน
แต่ครับถ้าเป็นเงินของลูกหายนะนวลแน่
พ่อ ก็แย่ แม่ก็ยัง
ไม่ได้ตั้งใจนะน้อง
เหมือนหาดทราย เชือกยองเดินไม่เจอ ทางลง เจอแต่ทางโค้ง คดเคี้ยว บ้านแตก ตะแรกเขา
ด้วยอำนาจสงคราม แต่เอาชีวิต ติดตาม กันด้วยความ กราดเกลียว
เสียดายพี่น้องเสียเลือดเนื้อจะต้อง มาเหลือ คนเดียว
ทำไมเป็นแบบนี้
สร้างความเสียใจกับเขาทั้งสองครับทุกผู้ชม
โทษเองด้วยจริงๆ
พี่เกสร
พี่ไม่ดีเอง พี่ดูแลหลานไม่ได้ พี่ทำลูกชายฝาแฝดของเองได้หดหายจากอกไปหนึ่งคน
พี่เกสร พี่อย่าคิดมากเลยนะเหตุการณ์แบบนี้พี่ไม่เคยอยากให้เกิดขึ้นฉันรู้ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจ มันอาจจะเป็นเวรกรรมของครอบครัวของเราหากแม้ว่าชาตินี้ ฉันยังมีบุญ ฉันขอตั้งจิตอธิษฐานให้พบกับลูกฉันอีกเพราะอย่างน้อยฉันก็ยังจำลูกได้เพราะลูกของฉัน มีโพที่หน้า
ลูกฝาแฝดของเอง มีใบโพที่หน้าโตขึ้นมาเจอที่ไหนก็ต้องจำได้แต่ตอนนี้เชื่อพี่หนีตายก่อนพี่มองเห็นวัดแล้วหลบไปที่วัดก่อนนะน้องล้วนเลย
นี่ครับ เอาเฮ้ย ไปครับนี่ครับ